เชิบใส่กันมาที่ประเภทสุภาพสตรีนะจ๊ะจะบอกให้สวยงามพลามแปดครับในการประเภทลงพายเอาละไว้เอาละว่ามีการมองหน้านิดมีการมองหน้ากันหน่อยพายแรงมาได้เพราะว่าทรงผมจะเสียนะจ๊ะจะบอกให้
สุดยอดครับขอบคุณท่านนายก
อาจารย์คำนิ่งแล้วครับอาจารย์คำนิ่งแล้วเที่ยวที่12ครับเที่ยวนี้
เอาละครับมาดูเที่ยวที่2ท่านผู้ชมนะฮะเป็นเทพวรคุณครับร่องน้ำสีแดง อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาละครับประเภท30ไปผายประเภทเรือสุภาพสตรีครับรอบรองชนะเลิศมาดูซิว่าเทพวรคุณช33เจอกับเทพฤทธิ์พี่น้องจากนครที่ว่าหนองเทาแล้วครับตอนนี้เริ่มใส่กันมาที่ว่าเชิบ ใส่กันมาที่ประเภทสุภาพสตรีนะจ๊ะจะบอกให้สวยงามพลามแปดครับในการประเภทลงพายเอาละไว้เอาละว่ามีการมองหน้านิดมีการมองหน้ากันหน่อยพายแรงมาได้เพราะว่าทรงผมจะเสียนะจ๊ะจะบอกให้เอาแล้วว่าเที่ยวนี้ใครจะสวยกว่ากันไม่ว่าจะเป็นแผนเค้กหรือว่ายาย่าหรือว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบานแผงแต่แรงมานิดแต่แรงมาหน่อยเทพวรคุณเทพวรคุณกับเทพฤทธิ์เอาละไว้เที่ยวนี้เทพกับเทพเจอกันก็บอลไหลสาวน้อยทั้งสองคนแล้วจะโยกจับน้ำออกมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครและจ้า
ว่าแล้วก็ว่าแล้วก็มาดูกันตรงนี้ระหว่างเทพวรคุณล่องน้ำแดงพบกันกับเทพผลิตพี่น้องจากนครปอผู้ที่แดงส่งเข้าประกวดปีนี้หลังจากหายหน้าหายตาไปนานไปทำสาวทำสวยมาใหม่มานี่มาพิสูจน์กันหนทางพิสูจน์มากันเวลาพิสูจน์คนมาดูที่ว่าเทพวรคุณกับเทพผลิตใครจะเป็นใครเริ่มก็ยิบขยี้กอดคอหอมแก้มกุ้งหอยปูปลาตีแตกกระเซ็นเป็นวิหอยออกไปแล้ว
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูที่เทพรุณเจอกับเทพตัวนี้โอ้โหเทพรุณตัวนี้เป็นคู่กินตัวนี้สายกันโอ้โหแบบน้ำแตกกันอันนี้ตัวนี้น้ำเปล่าก็ลุกเป็นไฟไม่เป็นคู่กินตัวนี้เทพรุณเทพรุณคู่กินไปเทพรุณกินตีคู่กินก็ไม่อยู่ดูที่นี่สายกันมาเป็นตัวนี้สายกันมายังคู่กินที่ยกไปมีกันพันแล้วมันมีที่นี่ยังคู่กินตัวนี้สายกันมาคู่กินอยู่เราตาคนนี้ยังสายกันมาคู่กินตัวนี้ไม่เป็นสายกันมาแล้วครับผ่านปูทอง ก็ถือว่ายังคงเส้นคงวาท่านผู้ชมพี่น้องจ๋าตอนนี้เรือไม่ห่างกันไกลยังมีโอกาสทั้งคู่ที่จะขยับนี่แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าขยับยังไม่มีใครกล้าขยับเอาแล้วดูในท้ายดูในท้ายดูฝีมือในท้ายร่องน้ำสีแดงบอกว่าตะแคงเดินหน้าตะแคงสับตะแคงสับแม่ไม่ต้องจับต้องจี้แล้วเริ่มบี้เริ่มบี้บี้มาแล้วจ้า
เอาละครับสาวสวยทั้งสองลำตอนนี้ยังไม่กล้าหนีใครไม่กล้าหนีครับตอนนี้ยังประคับประคองน้องผีกันอยู่เทพวรคุณกับเทพเทพฤทธิ์เอาละครับคู่กี้สูสีดูนี่จะหนีก็หนีไม่ได้จะช้าจะช้าไม่ออกเอาแล้วว่าแล้วหัวมีหัวท้ายเบียงได้หัวมีหัวท้ายเบียงได้เจ้าหน้าที่กล้องวิดีโอดูด้วยหัวมีหัวท้ายเบียงได้หัวมีกูพายไปซ้ายและสุดท้ายก็
เอา ครัว
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ขอเป็นกำลังใจให้เด้อเจ้าของ
ว่าแล้ว ถ้ามันยับอีกจัก5 เมตรกินของเลย
เป็นกำลังใจให้เด้อเจ้าของเด้อ
ฟังผลครับ
ตัดสินในบ้านนางชนะนั่นแหละ
ทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ล่องน้ำแดงเทพวรคุณช33ครับเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้
โอ้โห แล้วก็ ขอชื่นชมขอบคุณท่านนาย